สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่ที่อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับวันนี้ก็มาอยู่หน้างานบ้านคุณพี่ติ๋มนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตความคืบหน้ากันนะครับ ช่วงนี้ก็อยู่ในขั้นตอนโครงหลังคานะครับ ติดตั้งโครงหลังคาในส่วนของ เหล็กไปแล้วนะครับแล้วก็เชิงชายรอบบ้านก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือมุงหลังคาเมทัลชีตนะครับ ตอนนี้ก็รอออเดอร์อยู่นะครับเรามาดูกันใกล้ๆนะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับ10คูณ10 เมตรนะครับ100 ตารางเมตร3นอน2ห้องน้ำ1 2ห้องครัว1ห้องโถง แล้วก็เฉลียงหลังบ้านนะครับเฉลียงหน้าบ้านก็มีนะครับตรงนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นเฉลียงระเบียงหน้าบ้านนะครับจะมีขยักนะครับ ขยักก็จะเห็นตามพื้นเลยนะครับพื้นก็จะเป็นพื้นต่างระดับกันนะครับ นี่ครับขยักตรงนี้นะครับผนังยื่นออกมานะครับ ก็จะเป็น2ล็อกแค่นี้นะครับเฉลียงหน้าบ้านนะครับส่วนตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็นบันไดขึ้นลงนะครับ เดี๋ยวเดินขึ้นไปดูห้องโถงนะครับนี่พื้นห้องโถงก็จะสูงกว่าเฉลียงนะครับ ในส่วนของพื้นก็เทท็อปปิ้งแล้วนะครับท็อปปิ้งคอนกรีตนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนนะครับนี่ห้องนอนด้านหน้านะครับ ห้องนอนตรงนี้ก็เป็นห้อง master bedroom นะครับ โครงหลังคาก็เป็นเหล็กกัลวาไนซ์นะครับเสาก็หุ้มด้วยแผ่นพลาสติกนะครับบ่มเสาเอาไว้นะครับเพื่อความแข็งแรงนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็มุงหลังคาแล้วก็ปูแล้วก็ก่อผนังอิฐมวลเบาติดตั้งวงกบเททับหลังบนล่างตามช่องประตูหน้าต่างนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับพื้นห้องน้ำก็ต่ำกว่าพื้นตัวบ้านนะครับส่วนฝั่งตรงนี้จะเป็นห้องครัวไทยนะครับ ห้องครัวไทยนี่ต่ำเลยนะครับสูงกว่าพื้นดิน20 เซนติเมตรนะครับ ตรงนี้ก็มีห้องน้ำอีกเช่นกันอยู่ด้านล่างนะครับติดกับห้องครัวไทยนะครับ ตรงนี้จะเป็นโซนซักล้างนะครับ โซนซักล้างก็จะประมาณนี้เหลือแค่ประมาณนี้นะครับโซนซักล้างก็ติดกับพื้นดินเลยนะพื้นแบบ on ground เลยนะครับ มุมมองด้านหลังของบ้านคุณพี่ติ๋มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศด้านหลังบ้านนะครับ วันนี้ก็อัปเดตดูนะครับเป็นบ้านค่อนข้างไซส์ใหญ่เลยนะครับ100 ตารางเมตร10คูณ10นะครับ คืบหน้าไปเร็วเหมือนกันนะครับผม นี่ครับงานโครงสร้างนะครับ งานโครงสร้างก็ ใกล้แล้วเสร็จแล้วนะครับโครงสร้างหลัก เสาคานตอหม้อ นะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูนะครับอยู่ที่อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษอีกหนึ่งหน้างานนะครับ ฝากติดตามเรานี้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ